เคยมีอาการปวดเข่าแล้วมีเสียงดังที่บริเวณหัวเข่ากันบ้างไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการแก้ไขอาการนี้กันครับสำหรับท่าที่1นะครับให้เรานั่งห้อยขาในลักษณะนี้ครับเอาข้างที่มีปัญหานะครับกระดกปลายเท้าขึ้นเตะขาขึ้นสุดนะครับค้างไว้นะครับแล้ววางลง10 ครั้งเป็น1เซตนะครับทำ 3-5 รอบครับ ท่าต่อไปนะครับเราจะทำการออกกำลังกายกล้ามเนื้อสะโพกทางด้านข้างนะวิธีการนะครับให้กางขาขึ้นในลักษณะนี้ครับแล้ววางลง10 ครั้งเป็น1เซต ทำ 3-5 รอบนะครับ ท่าต่อไปนะครับให้เหยียดขาออกไปในลักษณะนี้ครับพร้อมกับกางขาขึ้นนะครับขาไม่บิดนะครับวางประมาณนี้แล้วค่อยๆวางลงทำ10 ครั้งเป็น1เซตครับทำทั้งสองข้างนะครับโดยเฉพาะข้างที่มีปัญหา ไปนะครับให้เรานอนหงายในลักษณะนี้ครับพร้อมกับชันเข่าขึ้นนะครับแล้วตั้งฉากขาในลักษณะนี้ยกก้นขึ้น ค้างไว้นับ1ถึง3แล้วค่อยๆวางลงทำ10 ครั้งเป็น1เซตทำ3ถึง5เซตครับ ท่าต่อไปนะครับให้เราฝึกวิธีสควอตที่หัวเข่านะครับทำ10 ครั้งเป็น1เซตนะครับวิธีการนะครับ ให้ หลังตรงนะครับย่อแต่เข่านะครับ ในลักษณะนี้ ต่ำมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ใครที่ไม่มั่นใจให้จับเก้าอี้แล้วย่อเข่าแทนก็ได้ครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการออกกำลังกายเพื่อป้องกันอาการปวดเข่ากับมีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บที่เข่าลองเอาไปใช้ดูนะครับท่าทางในการออกกำลังกายแต่ละท่าเนี่ยความยากจะแตกต่างกันนะครับในการออกกำลังกายเราเพิ่มระดับความยากโดยการเพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มจำนวนเซตนะครับลองเอาไปใช้ดูแต่ถ้าใครที่ออกแล้วมีอาการปวดหรือว่าใครที่ทำไม่ได้แล้วมีอาการปวดมากๆแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อวางแผนการรักษาต่อไปนะครับ